สวัสดีครับ ผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต จะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ โอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา ลัคนาราศีสิงห์นะครับ เดี๋ยวผมจะพูด ช่วงเดือนก่อนที่จะถึงครึ่งปีก่อนนะ เพราะว่าจะต้องเอาช่วงจังหวะนี้แหละนะครับ ก็คือเดือนพฤษภา เดือนมิถุนายนนะ ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ อยากจะสมัครงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงงาน สองเดือนนี้นะครับ พฤษภามิถุนายังมีโอกาสนะ ดีๆต่างๆนานานั้น กลับเข้ามาอยู่ให้กับดวงชะตานะครับ พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้วนะ ใครเริ่มต้นในช่วงครึ่งปีแรกดี ครึ่งปีหลังนั้นนะครับ ก็จะเหมือนประมาณว่าทำอะไรไปแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ในช่วงจังหวะครึ่งปีหลังนั่นนะครับ ในความก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จะต้องใช้ความพยายามหลายๆส่วนหลายๆด้านเข้ามาเป็นองค์ประกอบไงนะครับ จึงมองว่า ในส่วนของครึ่งปีหลังนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงกิจการการงานอะไรต่างๆนะครับ อาจจะต้องระงับยับยั้งชั่งใจเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นไปในลักษณะว่า เคยทำอะไรอยู่ก่อนแล้วนะ ก็จะประคอง หลายๆอย่างนะครับ ไปซะมากกว่านะ เพราะว่าในส่วนของอย่างดาวมฤตยูเนี่ยจะทำการย้ายเรือนนะครับ ประมาณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มฤตยูนี้นะครับ เป็นดาวที่ เหมือนโลกมืดนะ เป็นดาวในลักษณะแบบดาวใหญ่นะ เวลามาอยู่ในเรือนใดแล้วนะครับ มักจะทำให้เรือนเรือนนั้นนะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ หลายๆประการเกิดขึ้นนะ ทั้งดีทั้งร้ายนะ ปะปนกันไป ตามแต่อารมณ์ของมฤตยูเองเลยนะ ซึ่งเราจะไปควบคุม control อะไรเขาไม่ได้นะครับ ในทางการเดินดาวของดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ เวลาอยู่แล้วจะอยู่นานนะ แต่บังเอิญว่าในช่วงเดือน ปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ จะมาเหมือนทดลองงานนะ เหมือนมาชิม มาชิมลางนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อน พอเข้ามานะครับเราก็มองว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะ ไปที่ใดก็ตามแต่นะครับนักมักจะนำโทษนะติดตัวเข้ามาให้ด้วยนะครับดังนั้นในเรื่องของ หน้าที่การงานต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังโดยภาพรวมแล้ว จะมีปัญหาจุกจิกนะครับ เข้ามาให้ได้แก้ไขเข้ามาให้ได้คิดนะครับหรือว่าทำซ้ำๆทำวนๆนะครับ เข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยการรักษาฐานที่มั่นนะเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวพอ ดาวต่างๆนะครับเริ่มโคจรเข้ามาช่วยนะลัคนาราศีสิงห์ก็จะ พ้นช่วงอึดอัดนะครับ นะแต่ก็ต้องให้ผ่านพ้น ช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่คิดจะลงทุนใครที่คิดจะทำอะไรถ้าเป็นในระยะสั้นๆนะ ยังถือว่านะครับยังถือว่าสามารถที่จะรับมือได้นะยังสามารถที่จะควบคุมได้แต่ถ้าใครวางแผนในระยะยาวๆนะอาจจะต้องกลับมาทบทวนแผนว่ามีแผนงานต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตเนี่ยนะครับที่มันจะทยอยเข้ามาได้เนี่ยนะครับอย่างไรได้บ้างนะจะได้เป็นการรัดกุมเตรียมพร้อมนะครับที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานะในส่วนส่วนนี้นะครับนะตลอดทั้งครึ่งปีหลังเลยนะ ทีนี้เนี่ยนะครับพอ ดาวมฤตยูโคจรมาในลักษณะแบบนี้ในส่วนส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูล่ะ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนในภพปัตตนิปัตตนิมาเป็นสุภะนะครับเขาเรียกว่าอะไร ลัคนาราศีสิงห์ถึงแม้ว่าเรือนชะตาของตัวเองนั้นในเรื่องของงานต่างๆอาจจะมีอุปสรรคนะครับเล็กๆน้อยๆนะเข้ามาได้บ้างแต่ก็ยังดีนะที่ยังมีเขาเรียกว่าอะไรพระราหูเนี่ยนะครับโคจรเข้ามาช่วยพระราหูที่มาจากภพปัตตนิก็คือว่าคนที่เคยทำงานร่วมกัน คู่ครองชีวิตก็ได้นะครับทีมงานเราก็ได้นะครับ เอามาร่วมกันช่วยกันคิดช่วยกันหาหนทางช่วยกันหาทางออกนะ และก็จะได้ช่องทางดีๆนั้นกลับเข้ามาก็เรียกได้ว่าเป็นปีครึ่งหลังที่ อาจจะต้อง พึ่งพิงนะครับสมองพึ่งพิงปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจากทีมงานจากคนรอบตัวนะก็เรียกเป็นช่วงเปิดรับนะครับยังไม่ใช่ว่ามืดมนหรือว่ามืดมิดไปซะทีเดียวนะครับยังมีตัวช่วยดีๆเข้ามาหาช่องทางหาทางออกให้กับชะตาชีวิตนะครับ ในส่วนของครึ่งหลังของปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีสนุกเลยนะเพราะว่าเวลามีอะไรเนี่ยมันจะมีเข้ามาแล้วเราต้องแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับอยู่เป็นเนืองๆนะลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับยิ่งถ้าใครเคย ใช้ไหวพริบเยอะๆใช้ปัญญาเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สนุกสนานเลยนะครับของดวงชะตาที่จะได้พิสูจน์บทบาทความสามารถต่างๆนะของตัวเราเองที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ มาดูในส่วนของอย่างทางด้านของดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านยืนหลบมุมนะให้กับดวงชะตาเขาบอกว่าทายโทษทุกข์นะให้ทายเสาร์นะครับแต่ว่าในปีปีนี้นะครับเสาร์อาจจะมาก่อเกิดประโยชน์ดีๆให้กับดวงชะตาของตัวเราได้นะ พระเสาร์เองเนี่ยนะครับก็มาจากในเรื่องของอ่ามาจากภพปัตตนิของดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับนั่นแสดงว่า ดาวพระเสาร์นะ ไม่ได้ที่จะเป็นดาวให้โทษของชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแบบเต็มร้อยเต็มเปอร์เซ็นต์นะในครึ่งปีหลังนี้พระเสาร์เนี่ยหมายถึงว่าการทำงานนะที่ร่วมกับคนอื่นงานหนักๆงานเหนื่อยๆนะครับต้องเอาอ่าอย่างที่บอกไปนะเอาทั้งทีมงานเอาทั้งหุ้นส่วนมาร่วมกันทำลงแรงร่วมมือร่วมใจกันนะครับเรียกได้ว่า ปีปีนี้เป็นปีของการสร้างมิตรภาพสร้างสัมพันธ์ดีๆแล้วมิตรภาพดีๆนะครับ ก็จะกลับมาช่วยเหลือนะดวงชะตาของลัคนาราศีสิงห์ในส่วนของครึ่งปีหลังนี้นะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนะเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่ปิดตัวเองอยู่นะเปิดตัวนะครับเปิดรับทีมงานนะการทำงานที่มีองค์ประกอบกับทีมมากๆเลยนะครับถือว่าจะผ่านพ้นนะ แล้วทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั้นกลับเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของครึ่งปีหลังนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะ ใครอึดใครทนนะใคร ทำงานเต็มที่เต็มกำลังไม่เสียแรงเปล่านะครับกลับกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับที่จะทยอยกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาในส่วนของครึ่งปีหลังนี้ ดาวพระพฤหัสนี่นะครับปกติเนี่ยนะครับก็เป็นดาวของการเริ่มต้นนะของชาวลัคนาราศีสิงห์ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับก็เป็นตัวย้ำแหละนะว่า เราควรที่จะกลับไปนะครับทำงานที่เราเคยถนัดทำงานที่เรา เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับการที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเรา ไม่ศึกษาอะไรให้ดีๆนะ ปีนี้เรื่องฟลุกๆนะครับอาจจะยังไม่ได้มีเข้ามามากนักนะครับมาจากความเจริญเนี่ยนะครับความพัฒนาต่างๆของชาวสิงห์เนี่ยมาจากความอดทนและความพยายามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในส่วนของครึ่งปีหลังนะอาจจะต้องหาความรู้ให้แน่นแบบแน่นมากๆแน่นจริงๆนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครมาหวังลูกฟลุกนะว่าทำสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆจะเข้ามาอาจจะทำให้ผิดหวังได้นะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นั่นเองนะ ในส่วนของ ดาวพระพฤหัสนะครับท่านก็เคยเป็นดาวเกษตรอยู่แล้วนี่นะอยู่ในเรื่องของภพมรณะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็เรียกได้ว่าการที่ไปยืนนะในลักษณะแบบนี้คงไม่ได้ให้โทษให้ภัยอะไรของ กลับมายังตัวราศีสิงห์นะ แต่ว่าในช่วงปลายปลายปีนะครับปลายปลายปีเนี่ยจากดาวหลายๆดวงนะที่มามีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ พอมารวมๆตัวกันนะอาจจะให้โทษกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับกลับเข้ามาได้นะดังนั้นเนี่ย ใครนะครับครึ่งปีหลังที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มไม่ค่อยสบายนะ หรือมีโรคอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ารอได้นะว่าจะต้องรอไปก่อนนะโอ้แผลนิดเดียวเองไม่ต้องไปหาหมอประมาณนั้นนะอันนี้ต้อง คิดใหม่นะครับเพราะว่า ช่วงปลายปลายปีนะครับอาจจะทำมีดาวบางองค์ประกอบนะครับเข้ามารวมตัวกันทำให้เรานะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้นะครับแต่ทีนี้เรารู้ก่อนไงมาฟังช่องครูยอพยากรณ์แล้วเรารู้ก่อนเนี่ยนะก็ต้องรีบนะครับนะช่วงที่ฟังคลิปเนี่ยใครที่เจ็บป่วยอะไรรีบรักษาก่อนนะมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีได้นั่นเองนะครับแผลนิดๆหน่อยๆนะครับ การบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะก็ต้องรีบรักษาที่ถูกต้องที่ถูกทางนะอย่างเช่นไปพบแพทย์เลยนะบางครั้งเนี่ยเรื่องเล็กๆมันจะกลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ได้นะในเรื่องของสุขภาพสำหรับครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ พอภาพรวมดาวฟังมาแนวโน้มลักษณะแบบนี้แล้วบางคนกังวลใจไงนะแล้วทีนี้การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ด้วยความอดทนด้วยความเชี่ยวชาญของเรานะครับถ้าเราไปทำเรื่องที่เราถนัดนะรักษาฐานที่มั่นทางการงานเอาไว้ให้ดีๆนะการเงินถือว่าจะค่อยๆฟื้นกลับตัวมานะครับในส่วนของครึ่งปีหลังนี้ยังมีโอกาสดีๆนะที่ เพราะมันดาวการเงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อยๆยืนแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆในหลายช่วงจังหวะเวลานะครับดังนั้นการเงินไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเสียนะ โอกาสดีๆนะครับอยู่รอบตัวลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม